สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับโหมด Raid Boss นั่นเองนะ ในสัปดาห์นี้ก็เจอกับ Perorodzilla ในอาคารนะครับ ก็ถือว่า TORMENT ทำเวลากันเยอะขึ้นนะครับ แข่งกันมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเลเวล 90 กันแล้ว ของ tier 9 ก็มี 2 ช่องแรกแล้ว ขาดช่องสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ตัวละครเราสามารถสู้กับบอสตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ส่วนทีมในรอบนี้ผมใช้เป็นทีมไหนก็ไปรับชมกันครับ สำหรับทีมที่ใช้ในรอบนี้นะครับ ทีมแรกก็เล่นเป็นคารินบันนี่นะ เล่นคู่กับคายโกะปีใหม่นะครับ แล้วก็มีอาโกะฮิมาริที่เป็นตัวเสริม damage ให้กับคารินบันนี่ อุยเอามาลดค่า cost ตอนใช้งานของคารินนะครับ และสุดท้ายแท้งเป็นนัตสึนั่นเอง สำหรับทีมแรกนะครับก็วัดดวงนิดนึง นะ แต่เริ่มมาเนี่ยให้รีบใช้คายโกะก่อนเลยนะครับ ก่อนที่มันจะคายลูกเป็ดออกมา เพราะถ้าเกิดเราใช้หลังจากนี้เนี่ยคายโกะจะใช้ skill แล้วมันจะย้ายตำแหน่งนั่นเองนะครับ ก็มันเป็นระบบเกมนะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็เซตทุกอย่างให้เรียบร้อย เตรียมใช้นัตสึล้างสถานะออกนะครับ แนวหลังจะได้ไม่โดน แล้วก็นัตสึจะได้ยืนรอดได้นั่นเอง ต่อไปก็เตรียมคารินบันนี่ยิงใส่ ให้โดนเป็ดเหลืองตอนอยู่ฝั่งขวานะครับ มันจะได้ล้มเยอะ จบ wave แรก ทีนี้ก็สามารถยิงเพิ่มได้อีกชุดหนึ่งนะ แล้วก็เคลียร์หน้า skill อะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากจบชุดแรกไปนะครับ ชุดที่2 เซตคารินบันนี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอยิงตอนคอส10นะครับ ก็ นัดนี้คือยิงให้ล้มให้หมดนะ แล้วก็เน้นไปที่ทางขวาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวบนซ้ายเนี่ยโดนระเบิดก็ล้มได้ และทีนี้เนี่ยช็อตวัดใจคือเราต้องบังคับให้คายโกะยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมให้ได้นานที่สุดจนกว่าเลเซอร์จะมานะครับ จะเป็นการบังคับว่า คายโกะ ห้ามเดิน จะได้ไม่รับตัวเลเซอร์นั่นเอง อุยก็รับหน้าไปสำหรับรอบนี้ ในจังหวะนี้เนี่ยถ้าใครสังเกตเรื่อง cost ดีๆนะ บางคน cost จะพอ ในการยิงคารินบันนี่อีกรอบนะครับ ส่วนถ้าจากจะเล่น safe คือ save cost ไว้เลย ก็คือเอา buff อาโกะไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ค่อยยิงแล้วก็ไล่ buff ใหม่ ในตอนที่คายซากเป็ดออกมาแล้วนั่นเองนะ ส่วนช็อตตรงนี้เนี่ย ใครดวงดีหน่อยคารินโยกไปตำแหน่งที่ ยิงโดน 5 ตัว damage ก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดวง แล้วก็ก่อนเปลี่ยน map ก็อย่าลืม buff ให้ทุกอย่างเรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยว map ต่อไปมันจะเหลือแค่ 2 คน ชุดสุดท้ายของทีมแรกนะครับก็เราจะปล่อยนักสืบให้ตายไปแล้วนะเพราะว่าเราจะหวังแค่ damage จากคาริบันนี่ที่เหลือแล้วนะครับ ก็ทำการ buff เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับรอยิงคาริน2รอบ หลังจากนั้นก็ กดออกนะครับ สำหรับทีมแรกก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดจะให้ดีมากๆเนี่ย เลือดที่บอสควรจะเหลือต่ำกว่า17ล้านนะ แต่ของผมเนี่ยยังอยู่19ล้านเพราะฉะนั้น ทีม2อาจจะไม่จบ นะครับก็เตรียมทีมสำรองเอาไว้ด้วยนะสำหรับคนที่จะเล่นทีมนี้ ค่อนข้างวัดดวงเลยสำหรับทีมแรก ทีมที่2นะครับก็เล่นเป็นรถถังนะอิโรฮะเล่นคู่กับอิบูกินะครับก็คือมัน link skill กันนะ ส่วนตัว buff ก็จะเป็นตัวของฮาเรแคมแล้วก็อารุเดสนะครับ ซึ่งมีโฮชิโนะเป็นตัวแท้งแล้วก็มีมารีคอยล้างสถานะลดเกราะให้นั่นเอง สำหรับทีมนี้นะครับ damage หลักก็อยู่ที่รถถังเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว2ตัว buff อย่างฮาเรแคมกับอารุเดสนะครับก็พยายาม buff ทุกครั้งก่อนที่รถถังอิโรฮะเนี่ยจะยิง skill พื้นฐานแล้วก็ใช้ skill ของอิบุกิตอนอยู่บนรถถังนั่นเองนะเพื่อให้ได้ damage สูงที่สุดนะครับ ส่วนมารีก็คอยล้างสถานะให้กับโฮชิโนะเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ใช้ save ฮาเรแคมด้วยนะครับในตอนเปลี่ยนฉากนั่นเอง สำหรับทีมนี้นะครับทีมรถถังเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปเล่นต่อจากทีมที่สร้างเกจ stun หรือหลอดเหลืองด้านล่างหลอดเลือดเนี่ยของบอสเกินครึ่งหลอดแล้วนะ เพราะว่าตัวทีมรถถังเนี่ยจำเป็นต้องมีการเก็บค่า cost ค่อนข้างเยอะนะครับในการเรียกรถถังแล้วก็จังหวะการเรียกรถถังด้วยนะครับทำให้ถ้าเกิดเคลียร์ชุดแรกแล้วบอสคายซากเป็ดออกมาทันทีเนี่ย รถถังมันจะใช้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นั่นเอง เราจะเสียรอบฟรีๆประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยในจุดๆนี้ หลังจากเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยในชุดที่2นะครับ ก็ให้ดูเวลาเตรียมเอาไว้เลยว่าเราจะรีรถถังอีกรอบหนึ่งตอนที่เวลาเหลือ2นาที11หรือ2นาที12วิประมาณนั้นนะครับก็ให้เรียกรถถังคันใหม่ลงมาทันที ที่เราทำแบบนี้เนี่ยเพื่อที่ว่า skill พื้นฐานของรถถังมันจะได้มาตอนที่คายซากเป็ดมาพอดีนั่นเองนะครับ และรถถังเราจะได้ยิง skill พื้นฐานอีกทีก่อนที่ซากเป็ดจะหายไปด้วย เป็นการ boost damage เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ เคลียร์ซากเป็ดเรียบร้อยอย่าลืม save ฮาเรแคมด้วยการสร้างโล่จากมารีนั่นเองนะครับ ฮาเรแคมเป็นเกาะแดงนะเพราะฉะนั้นโดนเต็ม 100% นะครับ ต่อไปเป็ดชุดที่ 3 ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะเน้นอัด damage อย่างเดียวแล้ว เพราะว่าตัว sup ของเราเนี่ยมันจะล้มระเนระนาดแล้ว ก็จ่าย skill damage ให้เต็มที่นะครับสำหรับ phase นี้
すべての方にご加護を。
あなたたちの愛想
どう？トラマル発射。悪くない提案でしょう。
は覚えたからね。
外しません。トラマル発射。
世話をかけるね。
仕方ないですね。興味あるなら連絡してちょうだい。トラマル発射。
สำหรับทีม 2 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าถ้าทีมแรกเราทำ damage ได้เยอะกว่านี้เนี่ย เราสามารถปิดได้ตั้งแต่ทีมที่ 2 เลยนะครับ ไม่เหมือนกับของผมนะ ที่เหลืออยู่ประมาณ 2-3 ล้านนะครับ ที่เหลือก็เป็นการจัดทีมเสริมเพื่อทำการกลบ damage ที่เหลือที่ยังขาดไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Perorodzilla ในรอบนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่อง ก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ミッション
บ๊ายบาย
これも先生の指揮のおかげだ。